คือสวัสดีนะทุกคน วันนี้เราจะมาทำสลามกัน นี่คือสลามที่ทำเสร็จแล้วนะคะ สลามนี้ทำมาจากกาว กาวสีขาว แล้วก็น้ำยาทำสลาม มีน้ำ แป้ง แล้วก็น้ำยาสระผมนะคะ เราจะมาทำกันเลยค่ะ ตรงนั้นเราต้องเตรียมแก้วนะคะ แก้วน้ำนี้ใส่กาว แล้วก็ใส่น้ำยา น้ำ แป้งอะไรเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ค่ะ แล้วตอนนี้เราจะมาเขย่ากัน เขย่าเอียงๆ ได้นะคะ เราจะเห็นว่าถ้าไม่มีน้ำยาเนี่ย มันยังไง มันก็จะไม่เป็นสลามเลย มันก็จะเป็นเหลวๆ น้ำเป็นนี้ แล้วตอนนี้เรามาใส่น้ำยากัน เรามาเทประมาณ 2 ถึง 4 หยดนะคะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า อุ๊ย เยอะเกินละ ไม่เป็นไรนะคะ เรามาดูค่ะ โอเค มาเขย่ากัน เราเห็นว่ามันค่อยๆ เป็นก้อนกันแล้วเนาะ เป็นก้อนกันแล้ว เขย่านี้ใช้เวลานานหน่อยนะคะ โอเค ขยับจนหลายนาทีผ่านมา เราก็จะเห็นว่ามันกลายเป็นแบบนี้ ไม่ใช่เป็นแบบเหลวๆ แล้วนะ เป็นค่อยๆ จะเป็นก้อนแล้ว แล้วเราก็มาใส่น้ำยาอีกนะคะ ตอนนี้เราจะใส่ประมาณ 1 ถึง 3 หยดก็พอ หนึ่ง สอง สาม โอ๊ย เยอะเกินอีกละ ให้เรามาขยับกันนะคะ โอเค เป็นก้อนแล้ว เราจะได้เห็นนะคะ มันค่อยๆ เป็นก้อนแล้วก็ไม่ค่อยเหลวเท่าไหร่แล้วนะคะ แค่นี้เลย ตอนนี้คือเราว่าใส่น้ำยาหยดเท่าไหร่มันก็จะไม่เป็นสลามแล้ว อาจจะทำผิดขั้นตอนไหนก็ไม่รู้เนาะ แล้วเราก็จะมาใส่สลามเก่ากัน ก็คือเมื่อกี้ที่เราเล่นกันนั่นเองค่ะ สีม่วงๆนะคะ เรามาใส่กันเลยค่ะ จะเกิดอะไรขึ้นนะคะ เรามาดูกันเลย นี่ค่ะ มาเหนียวๆไปแล้วนะคะ นี่ โอเค เราจะมาใส่อีกนะคะ เริ่มแล้ว เริ่มจะเป็นสลามแล้ว ตอนนี้ยังไม่พอนะคะ เพราะมันยังเหลือเยอะ เราก็เลยเอามาใส่รวมกัน ใส่เลยค่ะ อย่าให้มันเหลือ แล้วก็ถุงนี้เราว่านะ ก็อาจจะเป็นสลามอยู่ เราใช้มือหรือว่าอะไรเอาออกมานะคะ โอเค เนี่ย สลามของเรายังเหลือเยอะแยะ เอา ตกละ ตกละ อุ๊ย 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 เริ่มไม่มีสมาธิแล้ว โอเคนะคะ นี่ของเรา หนึ่ง สอง สาม ใส่เข้าไป โอ้ ใส่เข้าไปเลยค่ะ แล้วก็เรามาดูนี่กัน ยังเหลือเยอะเลยนะในนี้ ออกมาหมดเลย ใส่เข้าไปเลยนะคะ โอเค เมื่อกี้เราทำความสะอาดอะไรเสร็จเรียบร้อยแล้ว ตอนนี้เรามาขยับกันเลยนะคะ โอ้ เส้นยาวเลย สู้ๆค่ะ เห็นไหมคะทุกคน เริ่มกลายเป็นสลามละ เราจะใส่น้ำยานะคะ ประมาณ 2 ถึง 3 หยด โอ้ย โอเค เราจะได้เห็นว่ามันกลายเป็นสลามแล้วค่ะตอนนี้ เห็นไหมคะทุกคน เห็นแล้วออกมาค่ะ โอเค เอาออกจากแก้วน้ำแล้วนะคะ คือตอนนี้มันยังติดมืออยู่นิดนึง เห็นไหมคะ ยังติดมือติดมากเลย โอเค เป็นสลามแล้วแต่ยังติดมือ ตอนนี้เราก็จะมาใส่แป้งกันนะคะ ทำความสะอาดมือก่อนนะคะ แต่คือเราจะเห็นว่าทำยังไงมือก็จะไม่สั่น ก็ตามมันไปเลย เอาสลามออกก็ดีละ โอเค แล้วเราก็ใส่แป้งนิดหนึ่งนะคะ ประมาณนี้ ใส่แป้งเข้าไป สลามที่มีแป้งใกล้นะคะ จะไม่ติดมือแล้ว ก็จะเป็นแบบนี้นะคะ ติดมือมากเลยค่ะ เราว่าแค่ใส่แป้งยังไม่พอ เราต้องใส่น้ำยาเพิ่มอีก น้ำยานะคะ เราจะใส่ประมาณ 1 ถึง 3 หยด หนึ่ง สอง สาม สามหยด โอเค ปิดแล้วก็ให้มันตอนแก้ถึงนะคะ โอเค ไม่ค่อยติดมือแล้ว ตอนนี้สลามของเราจะไม่ค่อยติดมือแล้ว แสดงว่าน้ำยาต้องใส่เยอะๆนะคะ ที่จริงก็ยังติดมืออยู่ แต่ว่าเอาออกได้ง่าย เห็นไหมคะ โอ้โอ้ โอเค เรามาใส่น้ำยาอีก โอเค เราจะเห็นว่าน้ำยาสลามของเราก็ กลายเป็นแข็งๆแล้วนะคะ แข็งมากตอนนี้ อาจจะน้ำยาใส่เยอะเกินไป ตอนนี้มันแข็งมาก สลามที่เหลือที่อยู่ในมือนะทำความสะอาดให้ดี มือนี้ก็เหมือนกัน โอเค สุดท้ายสลามของเราก็ทำเสร็จแล้วนะคะ ทำความสะอาด ทุกคนเห็นไหมคะ ไม่ติดมือแล้ว เราจะเอาไปใส่ในแก้วพลาสติกนี้เพื่อทำความสะอาดนะคะ โอเค สลามของเราสุดท้ายก็ทำเสร็จแล้วนะคะ คือถ้าทุกคนอยากได้สีก็ใส่สีได้นะคะ สิ่งที่ทำสีได้ก็มีสีน้ำค่ะ สีน้ำ แล้วก็ดอกไม้หรือว่าอะไรให้มันเชฟน้ำแล้วก็มีสีออกมาก็ทำได้นะคะ เราสองอันนี้มารวมดูกัน อันนึงคือสีม่วง อันนึงคือสีขาว อันนี้จะแข็งนิดนึง อันนี้จะนุ่มนะคะ สลามที่นุ่ม นี่คือแข็ง นี่คือลิ้นที่ทานะคะ เรามาใส่ในสลามก็ได้นะคะ ให้มันเป็นสีชมพูค่ะ คือ Ling นี้จะเป็นสีม่วงๆนะคะ โอเค พอก่อน เดี๋ยวถ้าสีไม่สวยเพิ่มใส่ สลามนี้ไปที่อื่นก่อน มาเลยค่ะ โอ้ย สีสดเศร้าสวยงามค่ะ แล้วนะคะ กลายเป็นสีชมพู นี่คือสลามสีม่วงนะคะ ความแตกต่าง